สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาไปทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ ที่ร้านลาบเป็ดนะคะ เป็นร้านลาบเป็ดแก้งคร้อซอย 7หลังการไฟฟ้านะคะ วันนี้ก็คือเราขับรถมาจากถนนหลักเลยนะคะ ก็คืออยู่หลังการไฟฟ้าเลยนะคะ สมกับชื่อร้านเลยนะคะบรรยากาศของร้านนะคะร่มรื่นมากนะคะนี่เป็นบริเวณทางเข้า แล้วเราก็จอดรถนะคะเขาก็จะมีที่นั่งนะคะ ให้เราเลือกนั่งได้เลยนะคะ หลากหลายมุมเลยทีเดียว เมนูของเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลย เน้นก็ไปทางลาบเป็ดนะคะ เรามาดูว่าเราสั่งเมนูนี้ อันนี้ก็คือเป็นยำเป็ดทอดกรอบนะคะ จานนี้ก็คือรสชาติจัดจ้านเลย อยู่ในราคา 150 บาทนะคะ ก็จานใหญ่เลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นลาบเป็ดนะคะ เป็นลาบเป็ดขาวนะคะ จานนี้ 100 บาท เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมผักสดเลยนะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ มีหลากหลายเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็ดทอดนะคะ อันนี้เป็ดทอดอยู่ในราคา 100 บาทนะคะ ก็อร่อย อันนี้จะเป็นแกงเห็ดนะคะ เป็นแกงเห็ดรวม ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็น 150 บาทนะคะ ราคารสชาติจัดจ้านนะคะ แล้วก็เผ็ดดีเลยนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็จะเป็นแกงอ่อมหมูนะคะ อันนี้ก็จานละ 150 บาทเหมือนกัน เราก็ตักแบ่งได้หลายถ้วยเลยทีเดียว ถึงแม้ว่า 4 ถ้วยแล้วก็ยังสามารถตักได้อีกอย่างมากก็คือตักได้ประมาณ 6 ถ้วยนะคะ ส่วนเมนูถัดไปจะเป็นผัดเผ็ดหมูป่านะคะ เราก็เลยสั่งฉีกแนวเลย อันนี้ก็จานละ 150 นะคะ ก็ข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ ก็ 10 บาท แนะนำเลยค่ะ